วันนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะบางพระนะครับ เป็นสวนที่อยู่ติดกับชายทะเล ครับ ไปเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจ มีจุดถ่ายรูปเช็คอินด้วยนะครับ จุดนี้จะเป็นชายทะเลที่อยู่ฝั่งศรีราชานะครับ แถวบางพระนะฮะ ท่านผู้ชมตอนนี้เป็นจุดชายทะเลบางพระนะครับ อยู่ติดกับวัดเขาบางพระวรวิหารนะครับ